เผยความกระจ่างใสตามธรรมชาติของผิวคุณด้วย เซลาวีฟ Hydrating Lifting Sheet Mask มาสชนิดเดียวที่ใช้เทคโนโลยี USANA Intelligence และสารสกัดจากพฤกษชาติอันล้ำสมัยที่สุดของเรา เติมความชุ่มชื้น ยกกระชับ ปลอบประโลม เพิ่มความนุ่มนวล ผิวสวยครบสูตรด้วยมาสแผ่นเดียวที่แสนสะดวก ส่วนผสมจากพฤกษชาติสูตรพิเศษของเซลาวีฟช่วยส่งเสริมการผลิตไขมันตามธรรมชาติ เพื่อผิวสวย เปล่งปลั่งจนสังเกตเห็นได้ชัด ยอดเยี่ยมมาก และง่ายมากด้วย เริ่มต้นด้วยการนำแผ่นมาสก์ออกจากซองและค่อยๆ คลี่ออก วางแผ่นมาสก์ให้แนบสนิทกับผิวหน้าโดยเริ่มจากส่วนบนของใบหน้า และจัดตำแหน่งบริเวณดวงตาและปาก ทิ้งไว้และผ่อนคลายเป็นเวลา 20 นาที จากนั้นค่อยๆ ดึงแผ่นมาสก์ออกและลูบไล้เบาๆ ให้เซรั่มที่เหลืออยู่ซึมเข้าสู่ผิว นี่ไงล่ะ คุณสามารถทำเวลาไหนก็ได้ เราขอแนะนำให้ทำอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ และเพิ่มไว้ในโปรแกรมบำรุงผิวของคุณได้อย่างง่ายดาย ขั้นตอนที่ 1 ล้างเครื่องสำอางออกให้หมด ทำความสะอาดและปรับสภาพผิว วางแผ่นมาสก์ลงบนผิวหน้า ทิ้งไว้และผ่อนคลายเป็นเวลา 20 นาที ดึงแผ่นมาสก์ออกลูบไล้เซรั่มส่วนเกินให้ซึมเข้าสู่ผิวหน้า ลำคอและไหล่ ให้ผิวดื่มด่ำความชุ่มชื้นที่ซึมเข้าปรนนิบัติผิว ตามด้วย Vitalizing Serum และ Hydrating Eye Essence คงความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยมอยส์เจอไรเซอร์สูตรพิเศษของเซลาวีฟ จากนั้นชื่นชมกับผิวสวยเปล่งปลั่งของคุณ แค่นั้นเอง ง่ายใช่ไหม เซลาวีฟ Hydrating Lifting Sheet Mask จากยูซาน่าเท่านั้น